สอตอกสิทธิ์รับเหมาปะทะเฌอร่าบอร์ดโปร เปิดมาก็อัดเต็มเต็มเจาะรัวรัวเอาแล้วเฌอร่าบอร์ดโปรแตกไม่แตก ไม่แตกไม่แตก โอ้โหยังเหนียวอยู่แถมยังเนียนด้วยเทคโนโลยีไฟเบอร์เทคนวัตกรรมใหม่จากเฌอร่า ทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่ายประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหนียวทนเรียบจัดประหยัดสีใหม่เฌอร่าบอร์ดโปร